พระคาถาเงินล้านสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมมาจะามหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมมาจะามหาเทวาอภิลาภาพ,าพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรัทยวิรโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธัสสะมาณีมามะพุทธัสสสวโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลือสัมปติชามินาสังสิโมพรมมาจามหาเทวาสเพยยขาปรายันติพรมมาจามหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภะพะวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิระทยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจากะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจากะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะพวันตุเมมิเตพาหุพติพุทธะมะอุณโมพุทธยะวิรัทยว,วิรคโคนายังวิระหิงสาวิร,าท,าวราทาสีวิราทาสาวิระอิทธิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภพะพวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธามาอาะอุณโมพุทธายะวิรัทยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธัสสะมาณีมามะพุทธัสสสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลุลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรมมาจะมมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรมมาจาะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะวันตุเมวิเตภาหุภติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรัทยวิรคโคนายังวิระหิงสาวิรทา,าสีวิรทา,าสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลูลือสัมปติชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยัาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมวิเตภาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรัทยวิรโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธัสสะมาณีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติชามิเพงเพลงพาพาหาหาลูลือสัมปติชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวา,า,า,มมา,า,ทวาอภิลาภาพรวันตุเม มหาปุญโยมหาลาภโอพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรัทโยว,วิรคโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทธโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลเลือสัมปติชามินาสังสีโม พรมมาจาะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิระทโยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัเพยขขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะพวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธะมะอุณโะม,ะมะพุทธายะวิรัทะยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิริทธิโยพุทธัสสะมาณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งภา,าพาหาหา,หาลือสัมปติชามินาสังสีโมพรมมาจักหาเทวาสเพยกขาปรายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรัทยโววิรคโคนายังวิระหิงสาวิรทา,าสีวิรทา,าสาวิระอิทธโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติชามิ เพลงเพลงพาพาหาหาลือ